ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากคราฟตี้วิวยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนใหม่ของเรานะมอนสเตอร์ วันนี้เราจะไปเรียนเรื่องอะไรกันดีนะ เรามาดูกันเลยดีกว่า สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาทดสอบการแกะสลักน้ำแข็งกันนะ ใครจะเริ่มก่อนคนแรกเริ่มได้เลย
อ้าวแกจะเริ่มก่อนไหมล่ะฮะสเกเลตัน ไม่นะฉันไม่เริ่มก่อนหรอกแต่ฉันจะให้ใครดีนะ
ฉันสไปดี้เองนี่แหละ ฉันทำเองคอยดูสินะ นี่เป็นไงล่ะ ฉันแกะเป็นรูปคนนะหันได้ด้วยเดินได้ด้วย เก่งไหมล่ะ เก่งไหมล่ะ ปีวละลายหมดแล้ว อ่ะ เก่งมากสไปดี้คนต่อไปเริ่มได้
ผมเองครับซอมบี้คุงผมจะใช้เครื่องมือแกะสลักของคุณครูครับแกะแกะ เป็นไงครับผมนี่ไงกระต่ายน้อย
นี่เดี๋ยวทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวซอมบี้แต่ก็น่ารักดีนะ ไปได้ อ่ะ คนต่อไป ไหนใครจะเป็นคนต่อไป
อ้าวเจ้าซอมบี้ลุกสิ
คนต่อไปเริ่มได้ ผมเองครับผมสเกเลตันผมจะมาแกะสลักให้คุณครูดูนะครับ ผมจะทำให้ดีกว่าซอมบี้เลยแหละ <laughs> คอยดูผมนะครับ รูปแบบการแกะสลักของผมจะไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนครับคุณครู นี่ไง ผมมีเซอร์ไพรส์ให้คุณครูด้วยเหรอครับคอยดูนะครับคุณครู จ้องไว้นะคุณครู อะไรของเธอเนี่ยสเกเลตันครูตกใจหมดเลย ไปได้ อ่ะคนต่อไปเริ่ม อ้าวไหนคนต่อไปเริ่มได้แล้วคุณครูรอดูอยู่อ่ะคุณครูเลือกกันนะ
ผมคือหมึกยักษ์ผมจะพ่นน้ำยาที่อยู่ในตัวผมนะฮะให้เป็นรูปร่างเลยแหละ
ใครทำฉันอ่ะ ทำไมเอนเดอร์แมนต้องทำเพื่อนแบบนั้นล่ะ ซนจริงๆเลยอ่ะคนต่อไปเริ่ม
สวัสดีฉันเยลลี่คุงเองฉันจะทำให้พวกเธอดูว่าขั้นเทพมันเป็นยังไง <laughs> นี่พูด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  ก็ นี่ไงคือ snowman เฮ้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 
นี่เจ้าเยลลี่คุงทำไมทำกับคุณครูแบบนี้นะถ้าคุณครูตายจะทำยังไงอะ
เอาไปเดี๋ยวนี้เลยนะคุณครูโกรธแล้วคุณครูไม่ไหวแล้วคุณครูโกรธเอาไปเลย
อ้าวคนต่อไปคีเปอร์เริ่มได้ <coughs> คุณครูเจ็บคอหมดเลยเจ้าเยลลี่คุงแกล้งคุณครูได้นะ อ่ะคีเปอร์เริ่มทำได้อ่ะคุณครูครับเอนเดอร์แมนแกล้งผมอ่ะเจ้าเอนเดอร์แมนทำไมต้องทำเพื่อนแบบนั้นล่ะนิสัยไม่ดีเลยนะถ้าเธอทำเพื่อนอีกคุณครูจะให้เธอทำเป็นคนต่อไป
บ
นี่ Enderman ทำเลยคนต่อไปเลยเริ่มเลย Enderman
อะไรอ่ะคืออะไร อะไรคุณครูจะให้ผมทำอะไรอ่ะอะไรอ่ะคุณครูดูนู่นดิ
เจ้า Enderman เจ้าออกไปจากคลาสนี้เลยดีไหมเนี่ยคุณครูไม่ไหวแล้วนะออกไปได้ไหม คุณครูโกรธ
ดิงดองดิงดองดองนะดิง
อ้าวผมคือ Pigman นะครับคุณครู นี่ไงใครจะสู้ผมได้ล่ะ <laughs> ผมเก่งที่สุดในคลาสนี้แล้วเจอพลังเวทมนต์จิ้ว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 ปิ้วปิ้ว ตีลังกากลับหัวหนึ่งทีปิ้วปิ้วปิ้ว นี่ไงครับคุณครูเจ๋งไหมล่ะเก่งมากเลยเก่งมากเลยนี่เกรดของพวกเธอทุกคนนะเอาไปดูกันซะ ส่วนเจ้า
ฉันแก้แค้นให้แกแล้ว Enderman นี่เจอสัตว์ประหลาดของฉันไปเลยปิ้ว
ผมคือซีโร่ ผมยิ่งใหญ่ที่สุดในนี้แล้ว <laughs> นี่
ออกมาทำไมอ่ะกลับเข้าไปนี่นะเธอสู้ฉันไม่ได้หรอกออกไป ฉันสู้ได้สิฉันคือ snowman นะ <laughs>
bye bye ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอบคุณทุกคนเลยนะที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะบ๊ายบาย